โตขออธิบายตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมเผื่อมีเพื่อนๆเกษตรกรบางท่านไม่รู้จักนะครับผมว่าเป้น้ำน้อยเนี่ยคืออะไรนะครับผมก็คือเป้น้ำน้อยก็คือเครื่องฉีดยาที่ใช้น้ำ10 ลิตร แทนการใช้น้ำ200 ลิตรนะครับผมแล้วฉีดพ่นได้2ไร่ขึ้นไปนะครับ
อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะต้องมีนะครับผมก็คือท่อ PVC 4 หุ่นนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะเอาท่อ PVC อันนี้ครับผมไปลนไฟพอลนไฟเสร็จเราก็จะเอามอเตอร์อันนี้ครับผมยัดเข้าไปข้างในอย่างนี้นี่นะครับผม นี่ยัดเข้าไปซึบเข้าไปแบบนี้นี่นะครับผมแต่เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปพี่โตจะเอาท่อนี้ไปลนไฟก่อนนะครับผม พอเราลนไฟเสร็จนะครับผมพอเรายัดมอเตอร์เสร็จเนี่ยเราก็เปิดก๊อกเบาๆนะครับผมแล้วก็ให้น้ำเนี่ยมันไหลผ่านมานะครับผมแต่ว่าไม่ต้องให้เปียกมอเตอร์มากนะครับผมเนี่ยให้มันไหลผ่านแค่ช่วงนี้ก็พอนี่นะครับผมเพื่อเป็นการให้ท่อนี้ครับผมมันเซ็ตตัวอยู่ในลักษณะแบบนี้นี่ครับผมนี่พอท่อที่เขาลนไฟนะครับผมพอมันเจอน้ำเนี่ย มันก็จะอยู่ตัวแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาคีมอันนี้ครับผมดึงมอเตอร์ออกมานะครับผมแล้วเดี๋ยว ตอนใส่อ่ะตอนใส่ถ้ามันใส่ไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไปลนไฟใหม่แล้วก็ค่อยยัดเข้าไปใหม่นะครับผมก็หลังจากที่เราถอดมอเตอร์ออกมาเราก็จะได้ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ท่อนนี้มันก็จะใหญ่กว่าท่อนนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับผม ขั้นตอนที่พี่โตทำเมื่อกี้นี้นะครับผมก็คือพี่โตจะวัดนี่นะครับผมนี่วัดมาให้ได้7 เซนนี่นะครับผมจาก ตรงที่เราไปลนไฟมานะครับผมมาถึงตรงนี้ให้ได้7 เซนนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาเลื่อยเหล็กตัดตรงนี้ออกนะครับผมเราจะใช้แค่ส่วนนี้ส่วนนี้เราจะไม่ใช้นะครับผม เดี๋ยวพี่โตเอาไปตัดก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับผมนี่ท่อนนี้เราไม่ใช้นะครับผมเดี๋ยวเราใช้แค่ท่อนนี้พอ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะทำการ เอาปากกาเมจิกนะครับผม สิ่งที่พี่โตทำต่อไปนะครับผมก็คือพี่โตนะวัดจากตรงนี้นะครับผมเนี่ย จากช่องที่มันเล็กกว่านะครับผมอันนี้ช่องนี้ที่มันใหญ่กว่าที่เราไปลนไฟใช่ไหมฮะท่อนนี้มันเล็กกว่าพี่โตวัดจากตรงนี้มาประมาณ3 เซนนี่นะครับผมนี่วัดจากตรงนี้มาประมาณ3 เซนเพื่อที่เราจะทำบาร์แล้วพี่โตก็จะเอาปากกาเมจิกนะครับผมติดไว้อย่างนี้ นี่แค่นี้นะครับผม นี่ แล้วก็จะ ลากลงมาชิบ นี่นะครับหลังจากที่เอาปากกาเมจิกวาดแล้วนะครับผม สิ่งที่เราได้ก็คือเป็นช่องแบบนี้เดี๋ยวพี่โตจะทำการเอาเลื่อยเหล็กนะครับผม เลื่อยเหล็กตัด เอาท่อฝั่งชิ้นนี้ออก ชิ้นนี้เอาออกนะครับผมก็จะเหลือแค่2ชิ้นนี้นะครับผม เรียกว่าคล้ายๆกับเป็นง้ามหนังสติ๊กครับผมเดี๋ยวพี่โตจะทำให้ดูนะครับผมวิธีการทำเนี่ยพี่โตจะใช้เลื่อยเหล็กเลื่อยนะครับผมชึบ เลื่อยเหล็กนี่เลื่อยนี่นะครับผมแล้วก็เอาเลื่อยเหล็กเนี่ยเลื่อยตามเส้นมาแบบนี้นี่นะครับผม แล้วก็มาเลื่อยฝั่งนี้ชึบนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อยฝั่งชึบอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่โตไปเลื่อยให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูครับ ก็นี่นะครับผมหลังจากที่ไปเลื่อยมาแล้วนะครับผมเราก็เอาชิ้น นี้ออกนี่นะครับ นี่ ก็เอาฝั่งนี้ออก นี่พอเราเอาออกเสร็จก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นี่นะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะมาลบเหลี่ยมพวกนี้แล้วก็แต่งให้มันสวยงามนะครับผมก็หลังจากที่เราทำเสร็จเราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราจะเอาด้ามนี่ครับผมนี่ด้ามจับยาว140เซนนะครับผมนี่ด้ามจับยาว140เซนนะครับผม ด้วยความที่ห้องพี่โตท่อยาวแบบนี้หมดแล้วนะครับผมไม่มีแล้วพี่โตก็เลยต้องสมมุตินะครับผมเอาสมมุติอันเนี้ยท่อเล็กอันนี้นะครับผมเป็นท่อยาวไว้สำหรับที่จะทำด้ามจับนะครับผมก็สมมุติตัวนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับผมก็คือ อันนี้ครับ ก็คือเอาตัวนี้ครับผมไปลนไฟนะครับผมแล้วก็เอาคีมเหล็กครับบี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 บให้มันแบนพอมันแบนเสร็จปุ๊บเราก็จะมาใส่เข้าไปในช่องนี้นี่นะครับผมใส่เข้าไปในช่องนี้เดี๋ยวพี่โตจะทำให้ดูนะครับผมนะครับผมหลังจากที่เราเอาท่อไปลนไฟแล้วนะครับผมเนี่ยมันก็จะแคบลงเห็นไหม เนี่ยมันก็จะแคบลงพอเราบีบปุ๊บมันก็แคบลงพอมันแคบลงเสร็จปุ๊บเราก็เอาเลื่อยเหล็กตัด ให้มันเป็นรูปปากฉลามแบบนี้ครับผม นี่พอมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะเราก็เอามาสวม เข้ากับตรงนี้ นี่นะครับผมนี่ พอมันสวมเสร็จมันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเจาะรู นี่นะครับผมพอดี ท่อพี่โตหมดนะครับผมก็เลยทำได้ไม่ละเอียดก็จินตนาการเอานะครับผม นี่ทีนี้ก็ ปึ๊บ แล้วก็มาร์กไว้ตรงนี้ นี่นะครับผมเจาะรูทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยฝั่งนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาสว่านมาเจาะรู ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมก็สำหรับในกรณีที่ถ้าเราเป็นทำใหม่นะครับผมเราก็ต้องเจาะรูอันนี้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องเจาะรูตรงด้ามจับเหมือนกันนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลานั้นเราจะได้ร้อยน็อตเข้าไป ทะลุถึงกันได้นะครับผมแต่ด้วยความที่อันนี้มันเป็นของเก่านะครับผมพี่โตเจาะไว้แล้วก็พี่โตก็จะเจาะแค่ตัวนี้ตัวเดียวพอนะครับผม ส่วนขนาดของดอกสว่านที่เราจะใช้นะครับผมเราก็เลือกจากขนาดของตัวน็อตนี่นะครับผมนี่ น็อตที่เราจะใช้นะครับผมขนาดเท่าไหนเราก็ มาเลือกเอานะครับผม ก็น่าจะเป็นไซส์เบอร์6นี่นะครับผมก็เท่ากับว่าได้เป็นไซส์เบอร์6นะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะไปเจาะเลยนะครับผมหลังจากที่เราเจาะรูเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับผม นี่แล้วก็ลองเอาน็อตร้อยดูนี่นะครับผมก็เข้าได้นะครับผม โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือการเอา มอเตอร์นี่นะครับผมมอเตอร์6โวลต์ตัวนี้นะครับผม มาต่อเข้ากับสายไฟ นี่นะครับผมต่อสายไฟ การต่อสายไฟนะครับผมพี่โตจะไม่ได้บัดกรีนะครับผมในคลิปนี้จริงๆตัวบัดกรีหัวแรงพี่โตก็มีนะครับผมแต่ว่า จะไม่ได้ใช้เพราะว่า พี่โตมองว่าเพื่อนๆเกษตรกรหลายท่านเนี่ยอาจจะ ไม่มีหัวแรงไว้บัดกรีนะครับผมก็เลยคลิปนี้ก็จะทำโดยที่ ไม่ต้องบัดกรีตะกั่วนะครับผมก็คือใช้สายไฟเนี่ยร้อยเข้าไปที่มอเตอร์เลยนะครับผมเพื่อที่ว่าเพื่อนๆเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ทำได้นะครับผมแต่ถ้าใครมีหัวแรงจะบัดกรีก็ได้นะครับผม หรือจะไปให้ร้านเขาทำให้ก็ได้ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็จะทำแบบโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะครับผม ก็ทำแบบง่ายๆก็ตรงมอเตอร์เขาจะมีรูเห็นไหมฮะเราก็เอาสายไฟนะครับผมร้อยเข้าไปในรูเลยนี่นะครับผม ร้อยเข้าไปแบบนี้เลย ร้อยแล้วก็บิดเข้าไปเลยนะฮะ นี่ได้แล้วครับผม1เส้น นี่ครับผม ก็ทำเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้นะครับผมแต่ถ้าใครมีหัวแรงจะบัดกรีตะกั่วก็ดีนะครับผมจะดีกว่าเลยแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ใส่ข้างหนึ่ง ก็เสร็จแล้วนะครับผมกับการต่อสายไฟแบบง่ายๆนะครับผมในขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาปลายสายไฟเส้นนี้นะครับผม สอดเข้าไปที่ฝั่งนี้นี่นะครับผมนี่สอดเข้าไป แล้วก็ร้อยจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับผม นี่ครับผมก็ร้อยขึ้นมาฟึบก็จะ นี่แล้วก็ยัดมอเตอร์เข้าไปเลยครับผม นี่ ก็ถ้ายัดไม่เข้าเดี๋ยวเราต้องไปลนไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวพี่โตว่าพี่โตไปลนไฟอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวพอลนไฟเสร็จปุ๊บเราก็ยัดซึบเข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไปลนไฟก่อนหลังจากที่เราไปลนไฟมาแล้วก็เอามอเตอร์ยัดเข้าไปในท่อนี้แล้วนะครับผมก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันเกิดปัญหาตรงที่ว่าพี่โตลืมไปครับผม ลืมไปว่า ถ้าเราทำแบบนี้ มันจะร้อยสายไฟเข้าท่อเนี้ย นี่นะครับผมเนี่ยมันจะร้อยสายไฟเข้าไปในท่อด้ามจับอันนี้มันร้อยยากนะครับผม ลืมไปเดี๋ยวพี่โตแก้ไขโดยการเดี๋ยวพี่โตจะต้องตัด สายไฟอันนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวใช้วิธีการตัดต่อเอานะครับผมเพราะว่าก็ไม่อยากแก้ไขแล้วนะครับผมเพราะว่ามันทำเสร็จแล้วเดี๋ยวใช้วิธีการตัดนี่แล้วก็เดี๋ยวร้อยท่อ ร้อยสายเข้าท่อใหม่แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวทำการตัดเลยนะครับผม เดี๋ยวตัดเลยนะครับผมตัดแล้วเดี๋ยวค่อยต่อใหม่นะครับผมไม่เป็นไร ตัดเลย ชิบ นี่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะมาร้อย สายไฟเข้าท่อกันนะครับผม วิธีการร้อยสายไฟเข้าท่อนะครับผมพี่โตก็จะเอาสายไฟเนี่ยครับผมยัดเข้าไปในช่องนี้เลยนะครับผม ช่องที่เป็นช่องเดียวกับสายน้ำนะครับผม นี่ยัดเข้าไปเลย ในคลิปนี้พี่โตจะไม่ได้ร้อยสายน้ำเข้าท่อให้ดูนะครับผมเพราะว่ามันร้อยไปแล้วเราไม่อยากรื้อครับผม นี่ก็ยัดแล้วก็ดันเข้าไปเรื่อยๆเลยครับผม ดันเข้าไปแบบนี้นะครับผมดันเข้าไปจนฝ้าสายมันจะโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมสายโผล่มาตรงถึง ปลายด้ามจับแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการ ปอกสายไฟนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะต่อจ้ำเข้ากับมอเตอร์เอานะครับผมวิธีนี้จะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม ก็ดัดแปลงแก้ไขเอานะครับผม ก็เดี๋ยวเราเริ่มทำจากตัวมอเตอร์ก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับผมเส้นหนึ่ง ได้แล้วเดี๋ยวเรามาทำอีกเส้นหนึ่ง นี่นะครับผมตัวมอเตอร์นะครับผมก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำไอ้ตรงด้ามจับบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาตัดปอกหุ้มสายไฟกันนะครับผมถ้าใครไม่มีตัวนี้จะใช้เทป พันสายไฟก็ได้นะครับผม เรามาลงมือต่อสายไฟกันเลยนะครับผม นี่พี่โตตัดไว้ไม่เท่ากันนะครับผมมันจะมีเส้น สั้นสั้นเส้นหนึ่งแล้วก็อีกเส้นหนึ่งยาวเห็นไหมฮะ นี่ครับผมข้างนี้ก็เหมือนกันอีกเส้นหนึ่งสั้นอีกเส้นหนึ่งยาวแล้วก็เอาเส้นที่ยาวมาต่อกับเส้นที่สั้นนะครับผม เดี๋ยวก่อน แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องร้อยตัวนี้ก่อนนะครับผมนี่จะเป็นท่อพลาสติกกลมๆมีรูอยู่ข้างในนะฮะร้อยไปก่อน ชึบ พอร้อยเสร็จแล้วครับพอร้อยเสร็จเราก็มาจ้ำสายไฟต่อเลยนะครับผม เอาเส้นยาว ของเส้นนี้มาต่อเข้ากับเส้นสั้นของเส้นนี้นะครับผม แล้วก็ ดึงเอาปลอกหุ้มขึ้นมานี่ปลอกหุ้มสายไฟดึงออกมานะครับผม พอได้แบบนี้ครับผมเราก็เอาไฟแช็กลนเลย ก็เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำเส้นต่อไปกันเลยนะครับเส้นต่อไปก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ร้อยเข้าไปก่อน แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งมาจ้ำต่อรวมกัน นี่นะครับผมแล้วก็พอได้อย่างนี้นะครับผมเราก็หักมันทางนี้ชึบ พอหักพอเราอย่างนี้เราก็เอา ปลอกหุ้มสายนี่นะครับผมสอดเข้าไปข้างใน นี่ถ้าใครไม่มีตัวนี้จะใช้เป็น เทปสีดำพันสายไฟก็ได้นะครับผม แต่ถ้าใช้ตัวนี้ได้มันจะง่ายกว่านะฮะ มันจะทำให้งานง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่แพงนะครับผมเนี่ยพี่โตซื้อมาจาก Shopee ไม่แพงเลย ถูกมากๆเลยโอเคเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นการเอาตัวยึดมอเตอร์ ใส่เข้ากับด้ามจับนะครับผม นี่ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมใส่ให้รูมันตรงกัน นี่ทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอา น็อต นี่น็อตตัวนี้นะครับผมที่เราเตรียมไว้เนี่ยร้อยเข้าไปเลยชึบ นี่นะครับผมนี่มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอานี่นะครับผมเอาน็อตตัวเมียมาใส่ตัวนี้ หลังจากที่เราใส่เสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ต้องแน่นมากนะครับผมให้มันสามารถแบบ ให้ตัวได้แบบนี้นะครับผม นี่มันจะคล้ายๆลักษณะเหมือนหัวม้าก้านกล้วยฮะนี่ลักษณะแบบนี้นี่นะครับผมหัวใจหลักของเขาคือเนี่ยตัวนี้มันต้องให้ตัวได้นะครับผมนี่ นะครับผมเพราะว่าความสูงของหญ้าเนี่ยมันต่างกันนะครับผมพอความสูงของหญ้าต่างกันเนี่ยไอ้ตัวนี้ปรับให้ได้นะตามความสูงของหญ้านะครับผมอันนี้คือถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะครับผม นี่ครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับผมก็จริงๆแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยใส่จานเวียงนี้เข้าไปก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมนี่ แต่สำหรับพี่โตมองแล้วว่ามันไม่สวยงามนะครับผมพี่โตก็เลยมาเพิ่มตัวนี้ครับผม สิ่งนี้นะครับผมสิ่งนี้ได้มาจากอันนี้ครับผมนี่ ฝาขวดน้ำนี่นะครับผม นี่เดี๋ยวเราจะใช้ส่วนนี้พี่โตใช้ส่วนนี้นะครับผม ตัดมาแล้วก็เจาะรูนะครับผมเดี๋ยวพอเจาะรูเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะใช้กาวร้อนนี่นะครับผมใช้กาวร้อนเนี่ย ป้ายนี้นะครับผมแล้วก็ เอามาติด ซิปเข้าไปอย่างนี้นะครับผม มันก็อาจจะทำให้ดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็น่าจะดีกว่าแบบนี้แต่จริงๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับผมถ้าใครไม่มีกาวร้อนหรือว่าไม่อยากทำต่อเนี่ยก็ใช้ได้แต่ว่าสำหรับพี่โตเนี่ย เดี๋ยวจะแปะเพิ่มไปอย่างนี้นะครับผมโอเค หลังจากแปะเสร็จนะครับผมมันก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ ก็น่าจะดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมตอนต่อไปนะครับผมจะเป็นขั้นตอนการต่อสวิตช์นะครับผม สวิตช์ที่พี่โตใช้ก็เป็นสวิตช์ไฟบ้านธรรมดานะครับผมจะใช้สวิตช์อะไรก็ได้นะครับผม เราจะเอาเส้นที่มาจากมอเตอร์นะครับผมก็คือเส้น ที่มาจากมอเตอร์อันนู้นนะครับผม ก็คือเส้นนี้นะครับผมเส้นที่เราร้อยออกมา จากรูตรงนี้นะครับผม นี่เป็นเส้นนี้เป็นเส้นที่มาจากมอเตอร์นะครับผมแล้วก็เลือกเอามา1เส้น นะครับผมเดี๋ยวเราจะร้อยเข้าไปในนี้นะครับผม หลังจากที่เราคลายน็อตตรงนี้แล้วนะครับผมตรงนี้รูตรงนี้มันจะเปิดนะครับผมทีนี้เราก็เอาเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะครับผมเอาเส้นนี้ก็ได้ยัดเข้าไปในนี้เลยชึบ นี่พอยัดได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาไขควงไขตรงนี้นี่นะครับมันจะเป็นน็อตอยู่นี่นะครับผม ไขให้แน่นเลยนะครับผม นี่ครับผมแล้วมันอีกเส้นนี้มันก็จะเหลือนะครับผมเนี่ยเส้นนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งเส้นอันนี้ที่จะมาจากแบตเตอรี่นะครับผมนี่พี่โต mark เอาไว้แล้วนะครับผมจริงๆเส้นไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าใช้เส้นนี้ก็ได้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมคลายตัวนี้ออกก่อนเพื่อจะเปิดช่อง ทีนี้ก็เอาเส้นนี้ครับผมนี่ ยัดเข้าไปเลย นี่นะครับผม ทีนี้เราก็ หมุนไขล็อกเลย เสร็จแล้วนี่นะครับผม หลังจากที่เราต่อเส้นนี้กับเส้นนี้เข้าแล้วนะครับผมก็จะเหลือฝั่งนี้เส้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเหลืออันนี้อีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาสองเส้นนี้ มารวมกันนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมเราต้องเอาปลอก หุ้มสายไฟนี้ ร้อยรอไว้ก่อนนะครับผม สอดเข้าไปก่อน นี่นะครับผม หลังจากสอดได้อย่างนี้เราก็เอาอีกเส้นหนึ่งนี่นะครับผมเอามาจ้ำต่อรวมกันเลย ทีนี้เราก็เอาท่อนี้ครับผม ร้อยกลับเข้ามา นี่เสร็จแล้วนะครับผมทีนี้ก็ เอาไฟแช็ก ลนเลย ก็เสร็จแล้วนะครับผมในขั้นตอนต่อไปนะครับผมพี่โตจะเอาชิ้นส่วนของปากกา บางส่วนนะครับผม เอามาทำเป็น นี่ครับผมเราจะเลือกปากกาที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ แล้วมันก็สามารถถอดได้นะครับผมเนี่ยเมื่อกี้พี่โตถอดแล้วนี่นะครับผมไอ้ส่วนนี้เราไม่ใช้เราใช้แค่ส่วนนี้นี่นะครับผมสิ่งที่เราต้องการก็คือส่วนนี้นะครับผมเพื่อจะให้น้ำเนี่ยมันออกมาตรงรูนี้นะครับผม นี่ โดยการจะเอาสายนี่ครับผมสายเส้นสีดำนี่ฮะ สุบเข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับผมเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่านะครับผม หลังจากที่ต่อเสร็จก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะครับผม แล้วก็ช่องที่น้ำออกเนี่ยมันก็จะเล็กลงเห็นไหม นี่นะครับผม ก็ดัดแปลงแก้ไขเอานะครับผม นี่ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะเอา cable tie มารัดให้มันติดกันกับอันนี้นะครับผมนี่ นี่ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับตัวยึดมอเตอร์นะครับผมตัวยึดมอเตอร์ การประกอบสายนะครับผมประกอบสายไฟ นะครับผมรวมไปถึงทำตัวหัวปล่อยน้ำนะครับผมก็สำหรับด้ามจับเป้น้ำน้อยก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบเข้ากับเครื่องพ่นยากันเลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมพี่โตเนี่ยก็ได้เอาสายไฟนะครับผม เนี่ยสายไฟที่ออกมาจากสวิตช์ นี้นะครับผมแล้วก็ ไล่มาตามนี้นะครับผมแล้วก็มาเข้าตรงนี้ นี่นะครับผม เข้าข้างในนี้แล้วก็มาโผล่นี้นะครับผมแล้วก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับผมพี่โตยังไม่ตัดนะฮะยังเสียดายอยู่ก็เลยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำให้เรียบร้อยทีหลังนะครับผม แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราก็ขยับอันนี้ลงไปนิดนึงนะครับผมแบตเตอรี่เพื่อที่จะเอาแบตเตอรี่ลูกนี้เข้ามาวางนะครับผม นี่มาวางคู่กันแบบนี้ ในกรณีที่ถ้าใคร ฉีดหญ้าเล็กนะครับผมฉีดหญ้าที่มีความสูงไม่มากเนี่ยฉีดหญ้าเตี้ยเนี่ย ก็เอาแบตเตอรี่ลูกนี้ออกไปก็ได้นะครับผมเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้แต่ถ้าใครที่ต้องการฉีดหญ้าที่มีความสูงมากๆเนี่ยอันนี้ยังต้องเก็บไว้ก่อนนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาที่ ถ้าเรายกหัวฉีดสูงแล้วน้ำมันไม่ออกอ่ะเราจำเป็นจะต้องใช้มอเตอร์ตัวนี้ช่วยดันน้ำนะครับผม นี่ในกรณีที่หญ้าสูงนะครับผมแต่ถ้าเกิดหญ้าไม่สูงใช้แค่ตัว6โวลต์ปั่นมอเตอร์ไว้สำหรับปั่นมอเตอร์อย่างเดียวก็พอนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการ ประกอบสายไฟเข้ากับตัวนี้กันครับวิธีการประกอบสายไฟนะครับผมให้เราทดลองดูก่อนนะครับผมว่าเวลาที่เราประกอบเสร็จแล้วเส้นนี้ไว้ขั้วลบเส้นนี้ไว้ขั้วบวกเนี่ย มอเตอร์เนี่ยเขาจะหมุนไปทางไหนนะครับผม โดยปกติแล้วมอเตอร์เขาจะต้องหมุนไปแบบนี้นะครับผมก็คือหมุนไปทางฝา นี่นะครับผม นี่ มอเตอร์เนี่ยมันจะต้องหมุนไปแบบนี้นะครับผมนี่หมุนปาลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่เขาเรียกว่าหมุนมาทางฝาแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามอเตอร์หมุนกลับมาทางซ้ายแบบนี้ ละอองน้ำอ่ะมันจะกระเด็นเข้ามาหาตัวผู้ฉีดนะครับผมเพราะฉะนั้น เวลาที่เราฉีดยาเนี่ยเราจะต้องให้มอเตอร์เนี่ยมันหมุนไปทางนี้ตลอดนะครับผมนี่เขาเรียกว่าหมุนไปทางฝาหมุนตามเข็มนาฬิกาครับผมส่วนจะหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้มันขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับผมขึ้นอยู่กับการที่เราต่อสายเข้ากับแบตเตอรี่นะครับผม เพียงแค่เราสลับสายนะครับผมการหมุนของมอเตอร์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทิศทางนะครับผม ถ้าเราต่อสายเส้นนี้ไว้ขั้วลบ สายเส้นนี้ไว้ขั้วบวก นะครับผมผลที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอถ้าเราสลับกันปุ๊บผลที่ได้มันก็จะต่างออกไปนะครับผม ก็ต้องดูให้ดีนะครับผมแต่สำหรับอันเนี้ยพี่โตจำได้ว่า เส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับผมก็คือเส้นเนี้ยมันจะต้องอยู่ขั้วบวกเส้นนี้จะต้องอยู่ขั้วลบเมื่อต่อเสร็จนะครับผมมอเตอร์เนี่ยมันก็จะหมุนไปทางฝาตลอดนะครับผมก็เดี๋ยวพี่โตจะต่อแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับผมพอดีไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวที่เป็นหัวหางปลาแบบนี้ของพี่โตมันหมดนะครับผมพอมันหมดก็เลยเดี๋ยวต้องออกไปซื้อก่อนนี่ก็เลยต่อใช้แบบ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับผม ก็ต่อแบบง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวไว้ได้ออกไปข้างนอกแล้วค่อยไปหาซื้อใหม่นะฮะ อุปกรณ์บางอย่างมันก็เริ่มพี่โตใช้ไปมันก็เริ่มจะหมดไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มลองเปิดสวิตช์กันดูเลยนะครับผม สวิตช์นี้ยังเก็บไม่เรียบร้อยเลยแต่ว่าเดี๋ยวทดลองดูก่อนนะครับผม ติดแล้วนี่นะครับ นี่ทุกคนได้ยินเสียงมอเตอร์ไหมฮะ นี่นะครับผมอาจจะมองไม่เห็นหรอกว่ามันหมุนไม่หมุนแต่ว่าอันนี้คือเสียงมอเตอร์ เนี่ยเขาหมุนอยู่นะฮะเนี่ย ทีนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ก็ถือว่าการทำเครื่องฉีดยาเป้น้ำน้อย ของพี่โตในวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการทำตัวยึดมอเตอร์นะครับผมไล่ไปจนถึง การเดินสายไฟนะครับผม แต่ก็ยังเก็บไม่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยตามเก็บทีหลังนะครับผม รวมไปถึงการเอามาประกอบรวมเข้ากับเครื่องพ่นยา แบตเตอรี่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะทำใช้ดูบ้างนะครับผม ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาถามพี่โตได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ